इमिनासकारेण पुर्थापि पोषयामि इमिनासकारेण खम्मापि पोचयामि इमिनासकारेण सङ्खाङ्गपि पोचयामि นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธรรมังสารนังขจามิสังฆสารนังขจามิทุติยมติพุทธังสารนังขจามิทุติยมติธรรมังสารนังขจามิทุติยมติสังฆสารนังขจามิตาติยมติพุทธังสารนังขจามิ ตาเทียมเิธทัมังสารนังขจามิตาเทียมเปธสังขังสารนังขจามิอิติปิโสภควาอราหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารานาสัมปันโนสุขตโลกเวิทูอนุตตรอปุริสัตธรรมมาสารถิ Sathatewa manosaang putho pakkawares kato hakawata mo Saniti ko akali ko hehipansiko o bana ko pacaangwe dit kowiyohi Suppatipano ภระขาวต่อสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภระขาวต่อสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภระขาวต่อสาวกสังโฆสามมิจิปฏิปันโนภระขาวต่อสาวกสังโฆญาติทานจตระเรตุเรสายุคานิ अथा पुरुषकुखला एष भखवतो सावकसङ्खो आहुनयो पानयो थानयो अञ्चले करणीयो आहुतरम् पुन्याखेतम् लो

ทาวันติโยชนปทางกุลิมาละวันต่างเหตเทมสทงขตมาโนชิตวามุนินททานเตชะสาภะวะตุเมชยมังคลานิการตวานกกานธรุทธารากิวาคาพิเนยาเจนจาโยนทวจนางชนกา

จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยะมังคลานินันโทปะนันทพุชคังวิพุทังมาเหตเตงปุณเตนะเถระพุจเกนะธรรมาปยานโตเยตโทปเทสเวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภ

गोतचय माङ्कलातकायो वाचनो दिन दिने शरते मतान् देहितवान् दे कविविधानपानवानि मोखं มหาการในโกนาโทหิตายสาบปาในนังโกเรตวาปารมีสาปาปตสาพธิโมตมาเอเตนสาจวะเชนะหตุเมชยัมคลังชยาตโหติยาโมเลสังกยา तन हेवाङ्गय हो विचय सुचय मङ्गले अपराचितपना पतविपोकले अभिषे केश पत पत् सुना कुमङ्गलं ปาคาตังโสโหเทตังโสคะนวสุโมโหตจัสุเยนทังปรามจาริสุปัทาังเนังกายกรรมังวาจากรรมังปทาตังนังปทาตังนังมโนกรรมมังปานิเทเตปัตตังเนังปทาตังนังนิกาตวานาลา आन्ता थे ภวตุสาพมังคลางราคันตุสาพเทวตาสาโพธานุภาเวนัสธาสเทภวันตุแม่ภวตุสาพมังคลางราคันตุสาพเทวตาสาพธานนภาเวนัสธาสอดเทภวันตุแมภ วะตุสาพพามาคลลางรกขันตุสามภะเทวตาสามภะสังคานุภาเวนสัทธาโสเทภาวันตตเมบดแผ่เมตตาให้ตนเองอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกขโขโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรหโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอพยาปัชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอเนโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบดแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจบตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปัช,ชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอดแพ่ส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนางโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินางโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมครุปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุครุปัชชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพระเทวตานังโหตุ Half leton, สุขิตาโนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพระเปตานังโหตุสุขิตาโนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนงังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา,าขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินอะระหังสัมมาสัมพุทโภพะวาพุทธังพะคะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพะคขวาตาธมโมธัมมังนามิสามิสุปฏิปันโนพะคขวาตโตสาวกสังโฆ обучение 桑hang那มา <San>